สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับและคือการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์ในเดือนมิถุนายนครับเป็นยังไงบ้างครับชาววันเสาร์แหมมาถึงครึ่งปีแล้วเนาะรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างแต่รู้สึกอย่างไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกอย่างไรและอย่าลืมคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมเนี่ยไปกด subscribe ตรงนี้เลยนะกด subscribe หน่อยสั่นกระดิ่งด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่าเนอะตั้งจิตตั้งสมาธิดีครับชาววันเสาร์ เดี๋ยวซับไพ่ก่อน เอาละครับชาววันเสาร์พร้อมหรือยังครับเดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงกันดีกว่าว่าเดือนมิถุนายนนี้พื้นดวงของเราเป็นอย่างไรบ้าง ต้องบอกเลยนะว่าในเดือนมิถุนายนนี้มันเป็นเดือนที่ต้องวัดใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะมันอาจจะมีเรื่องของความแบบคิดมากคิดเล็กคิดน้อยรู้สึกท้อแท้ใจรู้สึกเหนื่อยใจมาจากจิตใจของเราเนี่ยมันอาจจะพลังใจมันอาจจะแบบ น้อยลงแล้วมันอาจจะแบบอุ๊ยต้องเริ่มเติมพลังใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะเพราะไอ้เรื่องความทุกข์ที่มันมาจากอดีตมันมาจากปัจจุบันและ ความกังวลเนี่ยที่มันยังไม่เกิดขึ้นเราก็กังวลไปซะทั้งหมดเลยอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องของความคิดในเรื่องของ อะไรบางอย่างในเรื่องสิ่งที่ผ่านมาแล้วว่ามันเคยผิดพลาดแบบนั้นแบบนี้ทำให้เรารู้สึกเศร้าใจรู้สึกเหนื่อยใจท้อแท้ใจและในเดือนนี้มันมีเรื่องของที่เราจะต้องทำให้สำเร็จทำให้ได้ในเรื่องของการงานในเรื่องของสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบมันเลยเป็นการวัดใจเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเนอะในด้านต่างๆเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการงานว่าจะเป็นอย่างไรเนอะอย่ามาดูกันโอเคเรามาดูเรื่องของความรักของคนโสดก่อนดีกว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนโสดต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นเรื่องของ ต้องทำใจอยู่นะมันต้อง รักษาใจตัวเองเยอะๆเพราะอดีตมันจะมาทิ่มแทงจิตใจตัวเอง และคุณมีเกณฑ์คนรักเก่าจะกลับมารีเทิร์น ต้องระวังให้ดีเพราะสิ่งเก่าเก็บสิ่งที่ผ่านมาแล้วมันก็จะมาทำร้ายจิตใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งอันนี้ต้องระวังแต่ถ้าเป็นความรักเก่าๆที่มันดีก็ดีไปแต่คุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจ็บอีกครั้งเหมือนกันดังนั้นก็ต้องดูให้ดีก็ต้องเลือกให้ดีในเรื่องของความรักที่มันกำลังจะเข้ามาเพราะก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนที่ไม่ใช่คนรักเก่าเนี่ยเข้ามาอยู่ และมาให้เราเลือกมากยิ่งขึ้นดังนั้นมันค่อนข้างสับสนในตัวเองมันค่อนข้างคิดมากในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้มันก็วัดใจตัวเองเหมือนกันว่า เฮ้ยจะเอาไงดีกับความรักวันนี้เราชอบแบบไหนเราเป็นอย่างไรก็ถือว่าอย่าเพิ่งไปคิดมากจนเกินไปดูดูไปก่อนและอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรณปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นก็แล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องของคนมีคู่บ้างดีกว่าดูซิว่าคนมีคู่เป็นอย่างไร สำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้มันค่อนข้างมีเรื่องความแบบสุขใจหวานแหววใจในเรื่องของความรักของเราอยู่นะ มันก็เอาเป็นว่าคือในเดือนมิถุนายนนี้มันเป็นเดือนที่ประคับประคองเรื่องของความรักประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกประคับประคองในเรื่องของกำลังใจพลังใจของกันและกันพูดหวานพูดให้กำลังใจเอาใจกันก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ยังดีอยู่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทะเลาะกันเลยไม่มีปากเสียงกันเลยมันก็ยังมีบ้างมันก็มีความรู้สึกแบบแคลงใจกันในบางเรื่องบ้าง เอาเป็นว่าก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากในเรื่องของความรักของเราคู่ของเรายิ่งคิดเยอะมันก็ยิ่งฟุ้งซ่านเนาะสู้ ทำสิ่งดีให้แก่กันรู้จักกันมากยิ่งขึ้นทำความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นพูดคุยกันหากิจกรรมทำร่วมกันไปกินข้าวไปทานอาหารไปทำกิจกรรมร่วมกันมันก็จะแบ่งเบาเรื่องของความรักของเราที่มันไม่ดีเนี่ยหรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยไปได้เดี๋ยวก็ฝากเอาไว้ครับ โอเคเรามาดูเรื่องของการเรียนบ้างดีกว่าดูซิว่าการเรียนเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับการเรียนต้องบอกเลยว่าในเดือนมิถุนายนนี้มันค่อนข้างที่จะต้องหาคนช่วยเหลืออยู่ในเรื่องของการเรียนหากใครต้องการที่จะประสบความสำเร็จหรือต้องการที่จะไปได้สู่รอดฝั่งเนี่ยหรือวางแผนชีวิตในเรื่องของการเรียนเอาไว้ ก็ในเดือนมิถุนายนนี้มันค่อนข้างเปิดในเรื่องของ ในเรื่องของคนสนับสนุนในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คอยค้ำจุนในเรื่องของการเรียนของเราหากใครมีเป้าหมายหากใครคิดไว้ว่าเฮ้ยจะเรียนต่อหรือจะไปเรียนไปทางไหนให้เราไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาญาติพี่น้องคนที่เราเคารพนับถือก็ลองดูนะครับก็เป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับมีคนเข้ามาช่วยเหลือในด้านที่การเรียนของเราครับ โอเคครับเรามาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่าดูซิว่าการงานคนที่หางานอยู่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับการงานที่คนที่กำลังหางานเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะ ถามว่ามันมีงานเข้ามาไหม มันมีแต่งานเหนื่อยๆเข้ามา มีแต่งานทำให้เรารู้สึกเครียด รู้สึกคิดมากว่าโอ้โหงานมันหนักเหลือเกิน งานมันหนักมาก ทำให้เรารู้สึกแบบ มันเหมือนมันไม่ทำงานแบบคงที่อ่ะ มันอาจจะได้ทำงานแบบหลากหลายอย่าง หางานแลกมาด้วยเหงื่อ หางานมาแลกด้วยความแบบไม่ค่อยถูกใจในหน้าที่การงานเท่าไหร่ แต่ถึงแม้ว่ามันก็ยังมีงานเข้ามา ดังนั้นสิ่งสำคัญมันคือการต้องอดทน ไม่ย่อท้อกับชีวิต ไม่ย่อท้อกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็แล้วกันแล้วเป็นกำลังใจให้ครับ โอเค เรามาดูเรื่องของคนที่มีงานแล้วดีกว่า ดูซิว่าคนที่มีงานแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร อืม สำหรับคนที่มีงานแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าในช่วงเดือนนี้ มันก็ ต้องระวังนะ เรื่องความผิดพลาด เรื่องของเอกสาร ในเรื่องของการทำงานของเรา มันอาจจะเคยมีความผิดพลาด หรือมันกำลังจะเกิดความผิดพลาด อันเนี้ยต้องระวัง เพราะมันอยู่ที่ความรอบคอบของเรานี่แหละ หากเราปล่อยปละละเลยเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหา มันอาจจะเกิดความผิดพลาดที่เราต้องมานั่งแก้ที่หลัง หรือโดนหัวหน้าของเราเนี่ยอาจจะตำหนิได้ หรืออาจจะโดนหักงงหักเงินหรืออะไรแบบเนี้ยต้องระวังให้ดีเนาะสำหรับเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของการงานในเรื่องของความละเอียดรอบคอบของเราอันนี้ต้องระวังให้ดีครับ โอเค เรามาดูเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่า ดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไร อืม สำหรับเรื่องของการเงินคือในเดือนนี้มันก็ยังพอผ่านพ้นไปได้ในเรื่องของการเงินมันก็ถามว่าหนักไหมมันก็ เฉียดตายอยู่นะมันเฉียดตายอยู่ในเรื่องของการเงินแต่มันก็อยู่ที่ความสามารถของเราในการดิ้นรนบางคนก็อาจจะหางานเสริมหางานเพิ่มเติมทำมันเลยทำให้ด้านการเงินของเราเนี่ยมันยังพอที่จะผ่านพ้นไปได้เนาะโดยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยการเงินแบบนี้มันอาจจะหนักหน่อยในยุคนี้สมัยนี้เนาะก็เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งไปคิดเล็กคิดน้อยอย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าเพิ่งไปยอมแพ้ตัวเองเนาะถือว่าเป็นการวัดใจและสู้ต่อไปเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีครับ โอเคเรามาดูเรื่องของสุขภาพบ้างดีกว่าดูซิว่าสุขภาพเป็นอย่างไร สำหรับสุขภาพต้องระวังต้องระวังเลยเรื่องช่องท้องเรื่องอาการปวดท้องเกี่ยวกับลำไส้เกี่ยวกับอาหารการกินของเราเนี่ยต้องระวังให้ดีและต้องระวังเรื่องของการนอนไม่หลับนะนอนไม่หลับอาจจะปวดหลังอาจจะปวดไหล่อาจจะปวดคอมันอาจจะนอนหลับไม่เต็มที่มันอาจจะมาจากความเครียดสะสมของเราความคิดมากของเรามันทำให้ เรานอนไม่หลับพอนอนไม่หลับอาการสุขภาพต่างๆเนี่ยที่มันจะแย่ลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องระวังให้ดีครับ โอเคเรามาดูเรื่องของภาพรวมดีกว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นอย่างไรและไพ่ จะเตือนอะไรเราบ้าง ต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้สิ่งสำคัญที่เราควรที่ต้องโฟกัสก็คือความทุกข์ของเรานี่แหละ คือความแบบ อยู่กับตัวเองเยอะไปหน่อย อันนี้ต้องระวังมากๆ เพราะเมื่อเราอยู่คนเดียวเนี่ยมันอาจจะฟุ้งซ่าน มันอาจจะคิดมาก มันอาจจะคิดไม่ตก แบบการอยู่คนเดียวมันทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิม ดังนั้นสิ่งสำคัญมันคือการออกไปหาอะไรทำ หรือว่าถ้าในช่วงนี้ไม่สามารถออกไปไหนได้ เพราะช่วงอาจจะเป็นสถานการณ์โควิดเนาะก็อาจจะสวดมนต์ อาจจะนั่งสมาธิ อาจจะให้ทานไปใส่บาตรตอนเช้าหรืออะไรแบบนี้ ทำที่เราสามารถเติมพลังใจให้ตัวเองได้ หรืออยู่กับคนที่เรารัก อยู่กับพ่อกับแม่เราทำกิจกรรมร่วมกัน มันก็ทำให้เราคลี่คลายในเรื่องของความเครียด ในเรื่องของความซีเรียสในด้านต่างๆ หรือความคิดมาก หรือความคิดไม่ตกของเราเนี่ยผ่านพ้นไปได้ อันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ในเดือนมิถุนายนเนาะก็สำหรับคนที่ติดตามคุณเต้พลังใจต้องขอบคุณมากๆเลย มาแชร์ประสบการณ์ชีวิตกันได้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ติดตามคุณเต้พลังใจได้ทุกๆช่องทางเลย Line แอดเข้าไปแอดกันได้นะ แอด mindpower พบกันเดือนหน้า สวัสดีครับ